ฉันรู้เธอมีอดีตในใจ ฉันรู้ว่าเธอไม่เคยลืมมัน
มั่นใจค่ะ เพราะว่าเพราะว่าเพลงมันกระชับขึ้นแล้วก็มันมันมันส่งมากขึ้นนะคะ
ฉันรู้ ว่าเธอยัง ยังพัน อยากคืนเธอ ให้เขาไป ฉันคิดว่าเขาก็ต้องการ
ก็แก้ แก้ตอนตอนจบอะค่ะให้ take time ก่อนจะร้องประโยคสุดท้ายอะค่ะ
ในใจ
ให้ให้เวลากับมันก่อนแล้วก็ ปล่อยออกมาค่ะ
และตัวฉันยินดีจะถูกทอดทิ้ง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
พูดดีกว่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรมันเป็นพูด
อ๋อ
ไม่เป็นไรค่อยมาใหญ่อันนี้ไงนี่หนูใหญ่หมดมันเลยไม่ดู
ไม่เป็นไร เบาๆก็ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ถึงกับเบานะมันมีมันมีความรู้สึกว่า
อ๋อ
อืม
ไม่เป็นไร
เป็นไรสั้นอะ
ไม่เป็นไร
ไม่อ่ะ
โอเคค่ะ
และตัวฉันยินดีจะถูกทอดทิ้ง ไม่เป็นไร
เปิดเพลงรักฟัง อยู่คนเดียว มีรักข้างเดียวมันเปลี่ยวหัวใจ มองไปรอบตัวก็
ไม่เอาเพราะ
ยังไม่เห็นใครทำไมต้องเป็นเรา
ไม่ต้องเอาเพราะ
คอยปลอบตัวเองต้องมีสักวัน
จิกโจจิกโกเศร้า
ที่เจอคนที่เขาจริงใจยังคอยบอกตัวเองว่าต้องมีสักวัน แต่ว่ามันก็ไม่รู้เมื่อไรโปรดส่งใครมารักฉันทีอยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป
โอเคประมาณนี้ได้อยู่ ไม่เอาเพราะ ทิ้งความไพเราะไปเลยนะคะอันนี้จริงใจ เหมือนลูกทุ่งอ่ะครูว่า
โปรดส่งใครมาเป็นคู่กันที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง
โลกกลมๆจะเป็นของใครไม่เคยจ ข้องเกี่ยวมีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจ เธอให้ใจจริงแท้และมีความหมายเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
ช้าอยู่เหรอ
ดีไหมครับ
อยากได้เร็วอีกเหรอ
อยากอยู่ครับ พี่แม่ครับ มีของมาขายครับ
อะไรอะลูก
ก็ตอนสุดท้าย <laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนแบบ
มีของแถมเปล่าถามก่อนขายถูกหรือขายแพง ฮะ
ขายแบบขายแบบไม่รู้จะขายออกไหม
เหรอ
<laughs> ก็จะเปลี่ยนคำท้ายคำเดียวเฉยๆสุดท้าย เปลี่ยนคำพูดครับ
อ่ะเปลี่ยนสิ
เปลี่ยนเป็นแต่เอาใจเธอมาแลกก็ต้องยอม อย่างนี้ได้ไหมครับ
อืม
แต่เอาใจเธอ
มันความหมายคืออะไรอะลูก เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม แต่เอาอะไรลองสิ
แต่เอาใจเธอมาแลก ก็ต้องยอม
ถ้าเธอเอาใจมาแลกมากกว่า
ถ้าเธอเอาใจมาแลกก็ได้ครับ
รู้ว่าความหมาย
ถ้าเธอเอาใจมาแลก ก็ต้องยอม
อืม
สิ่งใดดูเหมือนมีค่า คนไขว่และคว้ากันไป ไม่ขอยึกยื้อให้เหนื่อยใจฉันขอเธอคนเดียว โลกกลมๆจะเป็นของใครไม่เคยจะข้องเกี่ยวมีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจ เธอให้ใจจริงแท้และมีความหมายเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม เธอที่ใจจริงแท้และมีความรักให้เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม เธอเอาใจเธอมาแลก ก็ต้องยอม
เมื่อกี้จบถูกครับ
ถ้าเธอ
เธอเอาใจแต่เธอเอาใจมาแลก
ถ้าเธอเอาใจมาแลกต้องมั่นๆถ้าเปลี่ยนเนื้อต้องให้มันชัดเจน
เอาใจมาแลก
ถ้าเธอเอาใจมาแลก
ถ้าเธอเอาใจมาแลก
ต้องให้ชัดถ้าจะเปลี่ยนนะงั้นฟังไม่รู้เรื่อง
ถ้าเธอเอาใจมาแลกถ้าเธอเอาใจมาแลก
ถึงเธอนั้นคอยผลัก
ประโยคใหญ่ ประโยคใหญ่
และถึงตัวฉันเองจะไป
เหยียบไว้
แต่ไปไหนไม่เคยไกล ใจนั้นก็ลอยมาหาเธอ
สบาย
เพราะว่าตัวฉันเป็นอย่างบูมเมอแรง
คว้างไปยิ่งแรงไม่ต้องกระแทก
มาเร็ว ฉันเป็นอย่างบูมเมอแรงคว้างไปทุกแห่งก็มาที่เดิม
ลงข้างล่างตามมาตื้อกันจนเจอเจอจะพิ้นสูงมา มาจนกว่าเธอจะให้ใจเนี่ยต่ำๆไว้สองประโยคนี้ ก็เพราะตัวฉันเป็นอย่างบูมแมลงมันต้องคว้างมันต้องกับ แรงคว้างไปลงข้างล่างคว้างนุ่มๆคว้างคิดประโยคใหญ่คว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็วฉันเป็นอย่างบูมแมลงคว้างไปทุกแห่งก็มาที่เดิมเหยียบ พวกคำนี้ต่างๆคว้างทุกคว้างเนี่ยอย่ากระแทกคว้างไม่ต้องกระแทกคว้างไปทุกแห่งหนักที่ทุกมากกว่าคว้างไปทุกแห่งก็มาคว้างสบายๆทุกอันที่เป็นคว้างไม่ต้องกระแทก
เธอเป็นคนคว้างไป อย่างเยื่อใยไม่มี
บอกอะไร
หนูก็ว่าดีขึ้นค่ะ หนูต้อง กระโดดโลดเต้นเยอะๆ มันจะได้ มันจะได้คุม มันจะได้หัดคุมเสียงค่ะ
อย่าเหนื่อยอย่าเหนื่อย
และถึงตัวฉันเองจะไป แต่ไปไหนไม่เคยไกล ใจมันก็ลอยมาหาเธอก็เพราะว่าตัวฉันเป็นยิ่งบูมเมอแรง คว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว ฉันเป็นยิ่งบูมเมอแรง คว้างไปทุกแห่งก็มาที่เดิม
ดีขึ้นดีขึ้น อืม ไม่นับให้แล้วนะโซโล่อะดูดีๆเดี๋ยวจะให้วันซ้อมวงพรุ่งนี้เดี๋ยวจะให้พี่ก็ส่งกลองให้นิดนึงแล้วกันดีไหม
ไม่เคยมีใจให้ใคร มาก่อ
คำแรกนะอมมาสี่สิบเปอร์เซ็นต์
น ไม่เคยอ่อนในความรักเลย มีแค่ใครมากมายคุ้นเคย แต่ไม่เคยมีใครอย่างเธอ ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าเธอมีความหมายเพียงใด กับคนที่ใจมันด้านชา ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง จากวันนี้และทุกเวลา จะมีแต่คำว่ารักเธอ จากฉันคนเดิม จากรักไม่เป็น จะขอเป็นคน
ที่รัก
ที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนไหน
จากนี้อ่ะ โตโน่ระวังจังหวะยังไงเนี่ยกังวลอะไรป่ะ
เจ็บคอครับ
เจ็บป่ะอู้งั้นเบรกก่อนดีกว่าไหม ลอง
วันเนี้ยผมอึดอัด อืมผมไม่ได้เครียดว่าแบบ ทำไมเป็นอย่างนี้หรืออย่างนี้แต่ผมอึดอัดที่มัน
ไม่ได้ลองจริงๆสักที
เออครับผมเห็นคนอื่นเขาใส่เอาใส่เอาแหกปากเอาแหกปากเอา ผมต้องเงียบฟังเพลงในเครื่องเสียงของผม เดินไปเดินมาอึดอัด
เจ็บแล้วใช่ไหมเนี่ยเจ็บปะ มันเจ็บปะเนี่ย
มัน
แสบ
ลองใส่ดูไหมครับคุณแหม่ม
ไม่ค่ะอย่าเพิ่งมีเวลา เจ็บปะเนี่ยเมื่อกี้ร้องแล้วเจ็บเหรอที่หยุดเนี่ย
ผมกลัวมันนั่นนะลองดูเลยดีกว่าครับคุณแหม่ม
ไม่ซัดนะไม่ซัด
ลอง ครับ ผมอยากร้องผมอยากตะเบงผมอยากตะโกนแต่มันทำไม่ได้ครับจะซ้อมให้มันอยู่ตัวหรืออะไรอย่างนี้มันมันก็ยังทำไม่ได้ครับ เนี่ยแล้วมันก็ แต่ก็ ไม่เป็นไรอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดอะผม แต่ผมคิดว่ามันคงหายทันอยู่หรอกครับ คือเขาบอกอยู่แล้วครับว่าไอ้หายทันไหมมันหายไม่ทันอยู่แล้วครับหมายถึงมันกลับมาเป็นปกติไม่ทันแน่ๆภายในอาทิตย์เดียว
อืม อืม
แต่แต่ผมคิดว่าผมร้องได้ ถึงร้องไม่ได้ผมก็จะใส่ของผมเหมือนเก่า เจ็บก็เจ็บ เธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ ไม่ว่าวันไหน ไม่ว่าเมื่อไร ฉันรักเธอ
ช่วงหน้าห้ามพลาดเป็นอันขาดครับ